สายนาฬิกาเขาเนี่ยเขาไม่โบกให้ก็ดี
ดีไม่เคี้ยวนิ้วเขานะ
ครับ นี่คือบ้านเราประเทศไทยและพักครู่เดียวก็ช่วงหน้าบ้านเราประเทศไทยมีเรื่องราวแปลกประหลาดมากมาย นกบินทั่วไป บินมาบินไป แต่ว่านี่คือนกประเทศไทย นกพลังช้างชนบ้านพังเสียหาย
นกอะนะ
มีอะไรบ้างไหม
มันนกมันบินชนกระจกก่อนพอนกบินชนเสร็จแล้วมันก็ตุ้มถล่มลงมาเลย
ลัคกี้นากา มิติใหม่ของอาร์ตทอยที่เป็นมากกว่าของสะสม พร้อมนำเอกลักษณ์ไทยสู่สากลด้วยการออกแบบที่ผสานความมงคลและศิลปะได้อย่างลงตัว เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ในช่องทางออนไลน์ ร้านอาตงช็อปและร้านหนังสือนายอินทุกสาขา
ทุกครั้งที่คุณสู้ไม่ไหว เราอยากให้คุณเงยหน้ามองฟ้า แล้วจะเจอคำตอบ Phoenix แอปเงินกู้ถูกกฎหมาย อนุมัติไวสุดใน ห้า วิ Phoenix แอปเงินกู้เคียงคู่นักสู้ชีวิต
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดีใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟันช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด ใหม่รสอ่อนโยน Fresh Fruit Fresh Mint คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดี ตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กยสิบห้าสิ ช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออก ใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกยสิบห้า
เพราะชีวิตของทุกคนมีรสชาติที่ต่างกัน รสชาติแห่งความสุข เศร้า หรือรสชาติที่เราไม่อาจลืม สามแม่ครัว ห้าสิบ ปีแห่งความผูกพัน อยู่เคียงข้างกันในทุกรสชาติชีวิต
เคยลองทุกอย่างที่ว่าดี แต่ผมก็ยังขาดหลุดร่วงเยอะอยู่ จนได้ใช้แชมพูไบโอเวทก็เห็นผลค่ะ
เพราะไบโอเวทสกัดจากสมุนไพรถึง เจ็ด ชนิด
ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรง นุ่ม สวย
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
กล้วยค่ะ
ใครอดใจไม่ไหว แอบกินโอริโอไปเนี่ย ต้องกินแบบนี้สิถึงจะถูก
บิดชิมครีม จุ่มนม
สี่สิบ ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงานเพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
ให้พรุ่งนี้มีความหวัง
แอลลี่ดื่มดีเมาแล้วไปลอง ลองดู ลองปะปะลอง ลองไปเรื่อย
เรื่อย
มีให้ลองอีกเยอะ ดีมอลมีประโยชน์ พร้อมให้ลอง
แม่เหรียญแสงทอ ให้พี่น้องทั่วไทย
อร่อยแซ่บกับแม่เหรียญแล้วลุ้นทองตลอดปี รวม สองร้อย รางวัล มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสองแสนบาท ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัดฉลากผลิตภัณฑ์แม่เหรียญชนิดใด ขนาดใดก็ได้ เขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ ส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งสามสี่ปนสภาษีเจริญ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ส่งรอบไหนลุ้นรางวัลรอบนั้น
จับฉลากครั้งที่ สาม วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศรายชื่อผู้โชคดี วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรายการตามอำเภอจาน เฟซบุ๊กตามอำเภอจาน และ เฟซบุ๊กแม่เหรียญค่ะ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อร่อยถึงใจคนชอบหมาล่า เผ็ดไฟลุกลิ้นชาทุกตี ปูไทยรสหมาล่า อร่อยถึงใจพวกเราทุกคน
ใหม่กันแดดสุด fresh การ์นิเย่ Super ยู วี Cooling Water Gel เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกและวิตามินซีช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดให้ผิวดูใส รู้สึกสดชื่น นาน แปด ชั่วโมง แบบซองลดราคาพิเศษ ยี่สิบ บาท ที่เซเว่นอีเลฟเว่นถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้การ์นิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
เมื่อมีอาการไอ ยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำ ตราเสือดาว New Yaris Ativ Nightshade B Shade Setter สไตล์ที่เรากำหนด
แปดโมงสิบเก้านาทีนะครับคุณผู้ชมกลับมาช่วงนี้เตือนกันเรื่องของสุขภาพร่างกายเวลาอยู่หลังพวงมาลัยกันหน่อยนะฮะอาการวูบหลับเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลามันไม่เลือกจริงๆนะฮะครั้งนี้เป็นรถคันหนึ่งที่กำลังเข้าด่านเก็บเงินครับคุณผู้ชมเข้าใกล้จะถึงแล้วอะแต่จู่ๆวูบพอวูบเสร็จปุ๊บรถเสียหลักพุ่งชนแท่งแบรีเออร์ครับ
ควรจะต้องมีสติสัมปชัญญะมากกว่านี้
คืออันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำร้ายร่างกาย
เออ
หลายเด็ก
นะ ถูกพี่ต้นกฎหมายมันจะแยกกัน มันจะ
ใช่
อืม
มีกฎหมายสำหรับเด็กอีกฉบับหนึ่ง
แล้วแล้วน้องเขาเป็นเด็กพิเศษด้วย
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยโทษมันก็ต้องให้มันสมน้ำสมเนื้อกันหน่อย
อืม
จะได้เข็ดจะได้จำนะคะ
ครับ
โอ้ยเห็นเป็นเด็กจิ๋ว
แล้วสมองไม่มีเลยเหรอว่าไอ้นี่หมาจรแล้วนี่ก็แผงลอยมาขาย
เออ
ขนาดหมาเขายังมีกฎหมายคุ้มครองเลยอ่ะ
ใช่
คุณไปถีบหน้าหมาเอาจริงถ้าเกิดว่าจับภาพได้นะ
อืม
Watchdog เป็นตัวแทนแจ้งความซ้ำอีกยังได้เลยอ่ะ
ใช่ฮะแต่หลังจากจัดการเอกแล้วไปจัดการในป้อมตำรวจ
อืม ครับ
ที่แจ้งแล้วไม่ช่วยเหลืออะไรเลยแล้วจะมีไว้ทำ
อืม เนาะอย่างน้อยๆแบบพี่ช่วยออกมาดูแล้วก็แบบมามาดูซิว่าไอ้คนนี้ยังอยู่ไหมเอาพากันไปหรือว่าเด็กเป็นยังไงส่งไปโรงพยาบาลก็ว่ากัน
ฮะ ใช่ไหม
มีความเมตตาเพิ่มมากขึ้นก็จะช่วยบรรเทาได้อีกมากเลยนะคะกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
ครับ
อ่ะดูเรื่องที่หลายคนรู้สึกสงสัยกันหน่อยคุณผู้ชม นกนี่มันทำให้บ้านพังได้เหรอ
อืมเคยเห็นมากสุดนะชนกระจกร้าวแต่เป็นกระจกแบบบานเล็กๆอะนกเขาบินมาเร็วแล้วเขามองไม่เห็น
เออ คืออีกอันนึงนะที่เราเคยได้ยินก็คือนกที่ไปขี้เอาไว้เต็มหลังคาด้านในโบสถ์อ่ะ
อ๋อแล้วแล้วมันกัดใช่ไหม
เออแล้วมันถล่มลงมาอันนี้พอเข้าใจได้ใช่ไหมคะว่ามันเป็นการสะสมของมวลสารอะไรบางอย่างแต่นกมันชนบ้านพังได้จริงๆเหรอคะคุณผู้ชม
เออเข้าใจเข้าใจ
เราเล่นเกมที่มันแบบดึงไม้ต่อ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 กันอะ
อ่าถ้ามันไม่มั่นคง
แล้วมีอะไรไปโดนตึกนึงทีเนี้ยล้มลงมาหมดเลยเจ้านกตัวนี้ก็คงจะเรดาร์ลอสค่ะเห็นเป็นกระจกพุ่งชนตูมเข้าไปร่วงลงมาทั้งหลัง
ไปหมดเลยอืม แล้วจังหวะตอนนั้นคือโครงสร้างมันพร้อมพังอยู่แล้วไง
ไม่ไหวแล้ว มันเป็นแบบมันเหมือนมีแต่ปลอกไม้
เออ
แล้วชนแล้วหนีไปแล้วด้วยไม่รู้ตัวไหนด้วย
อย่างเดียวแล้วอะ
<laughs> ครับขอให้ซ่อมสร้างเสร็จเร็วๆก็แล้วกัน
จับไม่ได้เลย โอ้แต่ว่าสิ่งที่อันตรายก็คือถ้าตอนนั้นเนี่ยแบบกำลังนอนนอนอยู่อย่างเงี้ยสับลงมาตรงนุ่งตรงหน้า
โอ้โห
อันตรายนะคะขนาดว่าเข้าหลังเนี่ยยังเห็นว่าขึ้นเป็นแนวก็อันตรายอยู่ดี
เออ ใช
บ้าน่ใครที่ต่อให้เป็นบ้านเช่าก็ตามน่ะ
อืม
อาจจะต้องแบบตรวจให้ดีกว่านี้กลัวใจจะเป็นโศกนาฏกรรมค่ะ
อย่างนี้แก้ไม่ได้นะครับเปลี่ยนอย่างเดียว
ใช่
หรือทั้งหมดเลย
จะไป รื้อหมดเลยซ่อมไม่ได้
เออเพราะว่าอย่างที่บอกเขาเช่ากันมานานแล้วบ้านหลังนี้อายุน่าจะสักห้าสิบปีโครงสร้างเดิมเนี่ยมันเป็นไม้เป็นส่วนใหญ่
ห้าสิบปีอ่ะ อืม
นะก่อนจะมาต่อเติมมีเสาปงเสาปูนอะไรด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะฮะอ้าวเหตุการณ์ต่อไปอยากให้จับตาดูนะครับเพราะว่าอันนี้ก็พังพินาศเหมือนกันฮะเป็นร้านขายเสื้อผ้าอยู่ที่นู่นเลยแผ่นดินใหญ่ครับตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้สักพักเดียวนึกว่าแผ่นดินไหว
อืม
ฮะ
พื้นมันกระเพื่อมฮะแล้วกระเบื้องเริ่มระเบิดแตกปุปุปุขึ้นมาปรากฏว่าท่อระบายน้ำใต้ดิน
โอ้
มันแตกแล้วเป็นท่อระบายน้ำทิ้งแปลว่าสิ่งปฏิกูล
น้ำเน่า
อือเหรอ
ต่างๆมันค่อยๆนองขึ้นมาตอนนั้นมีอาอึ้มคนหนึ่งลองเสื้อผ้าอยู่ในร้านนะครับแต่ว่าออกมาตอนนั้นทั้งพนักงานทั้งลูกค้าโกยแนบเอาชีวิตรอดกันหมดแล้วครับ